ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริได้ก่อตั้งขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณและพระวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ศูนย์แห่งนี้กลายเป็นศูนย์ที่รวบรวมองค์ความรู้มากกว่า ห้าสิบสี่ ปีของโครงการหลวงในการพัฒนาพื้นที่สูงและสร้างประโยชน์สุขให้กับปวงประชาอย่างมั่นคงค่ะ โครงการหลวงนับเป็นโครงการแห่งเดียวในโลกที่ประสบความสำเร็จจากการส่งเสริมการปลูกพืชทดแทนฝิ่นโดยพัฒนาให้ราษฎรชาวไทยภูเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นชุมชนบนพื้นที่สูงมีความเจริญมีถนนมีไฟฟ้าใช้คนพื้นราบก็ได้ประโยชน์โดยได้บริโภคผลผลิตที่สดสะอาดปลอดภัยจากสารเคมีป่าไม้บนดอยก็ได้รับการฟื้นฟู องค์ความรู้ที่ได้รับพระราชทานเพื่อความผาสุกของปวงประชาสู่การสืบสานรักษาและต่อยอดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ปวงประชาอย่างต่อเนื่อง วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงนับเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์และอยู่ในความทรงจำของปวงชนชาวไทย เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริทอดพระเนตรและทรงติดตามเพื่อให้ศูนย์แห่งนี้พัฒนาต่อยอดขับเคลื่อนความสำเร็จขยายผลสร้างความมั่นคงแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่าด้วยศักยภาพของการเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรแบบครบวงจรถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ
พื้นที่โครงการหลวงที่เรามาเนี่ยจะประกอบด้วยเจ็ดกลุ่มอาคารด้วยกัน อาคารที่มีความสำคัญมากคืออาคารแรกคืออาคารรักษาพืชนะครับ อาคารรักษาพืชเนี่ยคือเป็นเรื่องของ การกำจัดศัตรูพืชบนพื้นที่สูง อาคารนี้จะทำในเรื่องวิจัยพัฒนา ชีวพันธุ์โดยที่ไม่ใช่สารเคมี นะครับ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเป็นมิตรกับผู้ใช้ด้วย จะได้ไม่เกิดอันตราย และอีกอาคารหนึ่งที่สำคัญคืออาคารเทคโนโลยี ทางด้านชีวภาพ นะครับ อาคารนี้จะเป็นส่วนที่ ใช้เทคนิคทางด้านชีวโมเลกุลในการใช้เนื้อเยื่อนะครับรักษาพืชนะครับที่มันปลอดเชื้อแล้วมาขยาย ซึ่งจะทำให้เราลดภาระ ในการที่จะนำพันธุ์พืชหรือว่า พันธุ์สัตว์ต่างๆจากต่างประเทศเข้ามาอาคารปฏิบัติการหนึ่งหลังนี้นะครับหลังหลังหลังแรกเนี่ยอาคารนี้จะเป็นจุดที่เราใช้ในการประชุมอบรมสัมมนาศูนย์นี้จะเป็นศูนย์กลางในการประสานงาน และควบคุมการปฏิบัติงานทั้ง สามสิบเก้า ศูนย์ ซึ่งกระจายอยู่ใน หก จังหวัดภาคเหนือของประเทศไทยนโยบายหรือว่า โจทย์ในการวิจัย จะมารวมศูนย์อยู่ที่นี่ และกระจายลงไปในในพื้นที่ต่างๆเพราะแต่ละพื้นที่จะมีบริบทของพื้นที่บริบทของสังคมที่แตกต่างกันไป เพราะนั้นตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมที่จะช่วยคิด รวมทั้งเป็นศูนย์รวมที่จะ มีนักวิชาการต่างๆมามาช่วยคิดแล้วลงพื้นที่ไปปฏิบัติจริง
พื้นที่ดำเนินงานของโครงการหลวง ซึ่งประกอบไปด้วยสถานีวิจัย สี่ แห่ง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวง สามสิบเก้า แห่ง เป็นต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน คือสมบัติทางปัญญาอันล้ำค่าของแผ่นดิน ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ แผ่วงกว้างของทุกความสำเร็จ เพื่อขยายผลและถ่ายทอดสู่ราษฎรอย่างครอบคลุม
ศูนย์วิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชนกาธิเบศรนะคะก็เป็นศูนย์ที่เราจะเตรียมพร้อมที่จะเป็นสู่การเป็นสถาบันการเรียนรู้นะคะตรงนี้เองเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นนักนักศึกษานักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้เพื่อเอาความรู้จากโครงการหลวงเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริแห่งนี้ จะเป็นทั้งศูนย์กลางของการวิจัย การบุกเบิกองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ที่สั่งสมมากว่าครึ่งศตวรรษ เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสานรักษาต่อยอด เพื่อให้งานของโครงการหลวงเกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ได้สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมุ่งมั่นในพระราชปณิธานเพื่อการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการหลวงอันเป็นโครงการที่สร้างคุณูปการให้กับคนไทยและพื้นแผ่นดินไทยดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และนี่คือพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์สวัสดีค่ะ